บทที่ 1109 การผงาดขึ้นของเจ้าแห่งศาสตร์มืด จัดพิมพ์โดยบิก ชายในชุดคลุมสีดำปรากฏตัวขึ้นจากอากาศ เขามองขึ้นไปที่คฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยหมอกเย็นๆที่อยู่ตรงหน้าเขาและบินไปทางคฤหาสน์ที่อยู่ตรงหน้าเขาเหมือนค้างคาวตัวใหญ่ เดินผ่านป่าทึบโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆเลยวูก้าวเข้าไปในคฤหาสน์ ที่นี่เคยเป็นคฤหาสน์เก่าของมักเกิลก่อนที่โวเดอมอร์จะเข้ามาครอบครอง คฤหาสน์หลังนี้ส่วนใหญ่ก็ถูกทิ้งร้าง มีเพียงคู่รักวัยกลางคนเท่านั้นที่ได้รับการว่าจ้างให้มาอาศัยอยู่ที่นี่และช่วยจัดการคฤหาสน์แต่พวกเขาก็หายตัวไป ชายในชุดคลุมสีดำเดินผ่านห้องโถงและตามทางเดินไปยังห้องนั่งเล่นของคฤหาสน์ซึ่งเต็มไปด้วยผู้เสพความตายอันเงียบงัน เซเวอรัส เสียงแหบแห้งดังมาจากหัวโต๊ะ คุณมาสาย ขออภัยอาจารย์ ดวงตาที่ว่างเปล่าของสเนปสบกับดวงตาสีแดงเข้มคู่นั้น และเขาก็ก้มศีรษะลง นั่งลงการประชุมเพิ่งเริ่ม โวเดอมอร์ตละสายตาจากสเนปและเริ่มการประชุมที่สำคัญของวันนี้ ลูเซียสคุณเป็นเพื่อนเก่าของคอร์นีเลียส ฟัดคุณคิดว่าเขาจะยอมแพ้แค่ไหน โวเดอมอร์มุ่งหมายโดยตรงไปที่ลูเซียส มัลฟอยในฐานะเพื่อนเก่าของฟัดในอดีต ลูเซียส มัลฟอยพูดถึงคอร์นีเลียสมากกว่า กรณีของฟัด รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์คนปัจจุบัน คอร์นีเลียส ฟัดเป็นคนมีนิสัยอ่อนแอหากวิธีการนี้ถูกปกปิดเพียงพอผ่านการบังคับและการชักจูงหรือใช้คำสาปอิมเพอเรียสเปลี่ยนการควบคุม ก็มีโอกาสที่คอร์นีเลียส ฟัดจะเป็นอย่างแน่นอนข้างเรา ลูเซียส มัลฟอยก้มศีรษะลงไม่กล้าสบตาโดยตรงในดวงตาสีแดงเข้มของโวเดอมอร์ แต่มันคงเป็นเรื่องยากที่จะให้ฝัดมาอยู่เคียงข้างเราอย่างเปิดเผย ฉันคิดว่าไม่ว่าฝัดจะอ่อนแอแค่ไหน เขาก็ไม่กล้าทำแบบนั้นเว้น แต่เราจะใช้คำสาปอิมเพอเรียสควบคุมเขา แต่นั่นก็ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ คอร์เนลลี่ฝัดอ่อนแอเราสามารถเตือนฝัดและกดดันเขาได้ บางที เราอาจทำลายอาคารมักเกิลอันโด่งดัง หรือสังหารหมู่มักเกิลเพื่อกดดันฝัดและทำให้เขายอมจำนนต่อเจ้านายของเขาที่มัลฟอยและเสนอความคิดเห็นของเขา แม้ว่าคอร์นีเลียส ฟัดจะมีบุคลิกที่อ่อนแอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมแพ้ พ่อมดหลายคนในโลกเวทมนต์ปัจจุบันเชื่อว่าฟัดเป็นคนรับใช้ของเจ้านายของเขา และฟัดจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ ลูเซียสเตือนฟัดติดต่อกับเขามาเป็นเวลานานและรู้ถึงลักษณะและจุดอ่อนของรัฐมนตรีที่อ่อนแอคนนี้เป็นอย่างดี เราสามารถแปลงร่างฝัดได้ แย็กซ์ลีย์พูดโดยไม่ต้องคิด การควบคุมคอร์นีเลียส ฟัดนั้นแทบไม่มีประโยชน์เลย เขาทำเรื่องเลวร้ายมากมายในปีที่ผ่านมา บัดนี้โลกเวทมนต์ทั้งโลกกำลังขอให้ฟัดก้าวลงจากตำแหน่ง ลูเซียส มัลฟอยส่ายหัวแล้วพูดว่า เท่าที่ฉันรู้กระทรวงเวทมนต์ยอมแพ้กับฟัดไปแล้ว และการปฏิรูปเขามีแต่จะเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้น และทำให้กระทรวงเวทมนต์ระวังเรื่องนี้ พวกเขาเชื่อว่าอเมเลียโบนมีแนวโน้มที่จะเข้ารับตำแหน่งของฟัดและกลายเป็นรัฐมนตรีคนใหม่สครีเอ็มจีวถึงกับขอให้ออเรอร์ เสริมสร้างการปกป้องอเมเลียโบนและพวกเขายังคิดว่าเราจะทำอะไรบางอย่างกับอเมเลียโบน ไม่มีผู้เสพความตายคนไหนที่นั่งอยู่ที่นี่ที่ไม่เกลียดผู้หญิงคนนั้นเอมิเลียโบน ฉันไม่คิดว่าเอมิเลียโบนควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีคนใหม่มันจะเป็นอันตรายต่อการบุกเข้าไปในกระทรวงเวทมนต์ของเราเธอควรจะหายไปก่อนที่เธอจะได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีคนใหม่เช่นกันแย็กซ์ลีก็กลัวมากเช่นกันและรังเกียจเอมิเลียโบน เดอะโบนเป็นครอบครัวที่เก่าแก่มากน่าเสียดายที่พวกเขาเลือกเส้นทางที่ผิดและต่อต้านเราโวเดอมอร์ตพูดเบาๆเนื่องจากการเลือกของเธอกลายเป็นอุปสรรคระหว่างทางของเราเราทำได้เพียงเตะมันออกไปฉันจะจัดการเธอเองเพื่อแสดงความเคารพต่อนามสกุลโบราณนี้ ก่อนที่เราจะลงมือเราต้องเข้าใจสถานการณ์รอบๆอเมเลียโบนก่อนเมื่อการลอบสังหารล้มเหลวการฆ่าเธอก็จะยากขึ้นมาก ท่านอาจารย์ดูเหมือนว่าภาคีฟีนิกซ์ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะดำเนินการกับเอมิเลียโบนตั้งแต่เนิ่นๆหลังจากที่โวเดอมอร์ตพูดจบสเนปก็ขัดจังหวะและเตือนว่าพวกเขาได้ส่งคนมาเสริมกำลังการโจมตีเอมิเลียโบนตั้งแต่เนิ่นๆการปกป้องของโบนฉันสงสัยว่านี่อาจเป็นความผิดของอันเดอร์สันบางทีเขาอาจจะทำนายการตายของอเมเลียโบนเร็วมากแล้วจึงให้ข้อมูลแก่ Order of the Phoenix อัลเบิร์ตแอนเดอร์สันโวเดอมอร์ตกระซิบชื่อ เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับดัมเบิลดอร์ว่ากันว่าดัมเบิลดอร์ก็ได้รับคำเชิญเช่นกันสเนปกล่าวต่อ เลือดสีโคลนนี้สร้างปัญหาให้เรามากมายจริงๆโวเดอมอร์มองไปด้านข้างสเนปแล้วถามว่าเซเวอรัสฉันหวังว่าคุณจะนำข่าวดีมาบอกเราบ้าง เขาจะแต่งงานกลางเดือนกรกฎาคมสเนปกล่าว กลางเดือนกรกฎาคมโวเดอมอร์ตไม่พอใจกับสิ่งนี้ เขาเฝ้าระวังมาเป็นเวลานานแขกรับเชิญทุกคนไม่ทราบเวลาที่แน่นอนสเนปหยิบการ์ดเงินออกมาจากกระเป๋าเสื้อคลุมของเขาและวางมันลงบนโต๊ะเขาอธิบายด้วยเสียงแผ่วเบาอาจารย์หลายคนที่ฮอกวอตส์คือมีคำเชิญแต่ไม่มีฉันและแอนเดอร์สันก็ไม่ไว้ใจฉันตั้งแต่แรก การเชิญ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่การ์ดเงินแสดงความสงสัยเกี่ยวกับคำพูดของสเนป นี่คือการ์ดเวทมนต์ว่ากันว่าจะแสดงเวลาและสถานที่จัดงานแต่งงานณจุดใดจุดหนึ่งสเนปอธิบายให้โวเดอมอร์ตฟังแอนเดอร์สันระมัดระวังมากฉันสงสัยว่าเขารู้จักเราจากเรื่องนั้นมุ่งเป้าไปที่เขา อาจารย์เราควรจับกุมหญิงชราแม็กดูกัลและทรมานเธอเราจะรู้เวลาและสถานที่ที่แน่นอนอย่างแน่นอนเบลลาตริกยกแขนขึ้นและอาสาหญิงชราคนนั้นยอมให้ลูกสาวของเธอแต่งงานกับถุงโคลนจริงๆเมล็ดพันธุ์ช่างน่าเสียดายเพื่อเลือดบริสุทธิ์ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันทำ แม็กดูกันไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้าน แต่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งนอกจากไปทำงานที่โรงพยาบาลเซนต์มังโก้สำหรับโรคเวทมนต์และโรคภัยไข้เจ็บทุกวันแล้ว เธอไม่ปรากฏตัวที่อื่นเลย สเนปเหลือบมองคนที่บ้าคลั่งเล็กน้อย เบลลาตริกเตือนเบาๆ เว้นแต่คุณจะวางแผนที่จะนำผู้คนไปที่โรงพยาบาลเซนต์มังโก้สำหรับการบาดเจ็บและการบาดเจ็บเพื่อจับกุมผู้คน แต่ฉันต้องเตือนคุณว่าอีกฝ่ายได้เตรียมพร้อมแล้ว ฉันใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการจับตัวหญิงชราคนนั้น แม็กดูเก้าจากโรงพยาบาลเซนต์มังโก้สำหรับโรคภัยไข้เจ็บและโรคภัยไข้เจ็บ เบลลาตริกไม่สนใจคำพูดของสเนปเลย ตรงกันข้ามเธอกลับกระตือรือร้นที่จะพยายามเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเธอไม่สนใจเลยบุกเข้าไปในโรงพยาบาลเอสมุงสำหรับโรคเวทมนต์และการบาดเจ็บจากเวทมนต์และจับกุมผู้คนอย่างจริงจัง แม้ว่าฉันจะไม่ต้องการที่จะยอมรับมัน แต่แอนเดอร์สันก็เป็นปัญหาใหญ่จริงๆ สเนปขมวดคิ้วและเตือนว่า ฉันสอนเขามา7 ปีแล้วและฉันก็รู้ระดับของเขาเป็นอย่างดี หากคุณดูถูกเขาเพราะสถานะของเขาในฐานะเลือดสีโคลนคุณจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่แน่นอน ท่านอาจารย์ แย็กซ์ลีย์พูดแทรก ตามข่าวที่ข้าได้รับเมื่อเร็วๆนี้สคริมเจอหวังว่าจะใช้ความสามารถในการทำนายของเลือดสีโคลนเพื่อตามหาพวกเรา โวเดอมอร์ตเงียบไปครู่หนึ่งนึกถึงความทรงจำอันไม่พึงประสงค์บางอย่าง ไม่นานมานี้ที่ซ่อนถูกยึดครองโดยมือปราบมารและสัญญาณต่างๆบ่งบอกว่าสครีเอ็มจีวอาจพบสถานที่เฉพาะเจาะจงผ่านทางเลือดสีโคลนที่ชื่อแอนเดอร์สัน ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการใดก็ตาม เราต้องกำจัดเลือดสีโคลนนั้นก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นปัญหาของเรา โวเดอมอร์ตโยนการ์ดเงินเบาๆ และการ์ดก็ตกลงไปตรงหน้าลูเซียส มัลฟอย อย่าให้ฉันทำแบบนั้นอีกผิดหวัง ลูเซียสทำเซอร์ไพรส์เลือดสีโคลนให้ฉันหน่อยสิ ฉันจะกำจัดเลือดสีโคลนนั่นฉันสัญญา แต่ลูเซียส มัลฟอยหยิบการ์ดเงินและลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ถ้าดัมเบิลดอร์ไปงานแต่งงานนั้นด้วย เขาอยากจะอยู่ตรงหน้าเขามัน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฆ่าเลือดสีโคลนตรงนั้น โวเดอมอร์ตสงสัยว่าการถูกดัมเบิลดอร์ขัดขวางนั้นเกี่ยวข้องกับคำทำนายของเลือดสีโคลนเหรอ นากินี่ของเขาฮอครักซ์ของเขา ฉันไม่สนใจว่าคุณจะใช้วิธีการไหน กำจัดเลือดสีโคลนนั่นก่อนที่เขาจะก่อปัญหาให้เรา ฉันอนุญาตให้คุณระดมพลังทั้งหมดของคุณ ออร่าสังหารที่เปล่งออกมาจากโวเดอมอร์ตทำให้ผู้เสพความตายคนอื่นๆรอบตัวเขารู้สึกหายใจไม่ออก ดัมเบิลดอร์ถ้าดังนั้นฉันจะจัดการกับเขาเป็นการส่วนตัว ท่านอาจารย์ แม้ว่าลูเซียส มัลฟอยจะพูดแบบนี้แต่เขากลับไม่มีความมั่นใจในใจมากนัก เขาเข้าใจดีว่าอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันนั้นยากลำบากขนาดไหน เป็นความล้มเหลวติดต่อกัน แต่ลูเซียส มัลฟอยไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งของโวเดอมอร์ตได้ และเขาไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ภารกิจสุดท้ายล้มเหลวและเขาถูกจับได้ เขาใช้กุญแจดังกล่าวเพื่อช่วยผู้เสพความตายที่ถูกจับได้หลบหนีออกจากเรือนจำอัสคาบัน แม้ว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดไม่ได้ถือว่าเขารับผิดชอบต่อความล้มเหลวของเขา ลูเซียส มัลฟอยรู้ว่าโวเดอมอร์โทษตัวเองที่ทำลายลูกบอลพยากรณ์ เพราะเขาต้องรับผิดชอบต่อแผนทั้งหมด แม้ว่าสาเหตุของความล้มเหลวจะไม่ใช่ของเขาก็ตาม ปัญหาแต่ลูเซียสยังคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการรับผลที่ตามมาของความล้มเหลวได้ ก่อนอื่นให้เตือนคอร์นีเลียส ฟัดก่อน ถ้าเขาไม่เต็มใจที่จะยืนเคียงข้างเรา ก็สอนบทเรียนอันเจ็บปวดแก่คนหน้าซื่อใจคดพวกนั้น โวเดอมอร์ตัดสินใจครั้งสุดท้าย แย็กซ์ลีย์ฉันต้องการคุณโดยเร็วที่สุด ทำความเข้าใจสถานการณ์ด้านความปลอดภัยรอบๆอเมเลีย โบนลูเซียส ฉันจะฝากเรื่องเลือดโคลนไว้ให้คุณ เซเวอรัส ฉันต้องการให้คุณจับตาดูดัมเบิลดอร์และให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาคีแก่เรา ครับอาจารย์ อาจารย์ฉันพบอินกอร์คาคารอฟแล้ว แย็กซ์ลีย์พูดหลังจากโวเดอมอร์ทำธุระของเขาเสร็จ และขอเครดิต คนทรยศซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมริมทะเลที่ไหนสักแห่งทางตอนเหนือ ดีมากเอาล่ะ ฉันจะประหารคนทรยศคนนั้นด้วยตัวเอง ดวงตาสีแดงของโวเดอมอร์เป็นประกายเต็มไปด้วยอันตราย ตอนนี้เขาโวเดอมอร์ต้องการฆ่าผู้คน วันรุ่งขึ้นคอร์นีเลียส ฟัดกลับมาที่ห้องทำงานโดยที่ทุกคนต่างจ้องมองเขาอย่างแปลกประหลาด นับตั้งแต่ข่าวการฟื้นคืนชีพของโวเดอมอร์แพร่กระจายออกไป สถานการณ์ของเขาก็แย่ลงไปอีกทั้งสหายดั้งเดิมของเขาและอดีตฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองต่างร่วมมือกันเพื่อพยายามขับไล่เขา บางครั้งฝัดก็สงสัยว่าเขาควรลาออกจากงานหรือไม่ แต่เขากังวลมากว่าเขาจะถูกโยนเข้าคุกอัสคาบันทันทีที่เขาลาออก แม้ว่าเขาต้องการออกจากงานเร็วจริงๆ เขาก็ต้องทักทายรัฐมนตรีคนต่อไป และฝัดเชื่อว่าประสบการณ์ในตำแหน่งรัฐมนตรีหลายปีของเขาสามารถช่วยรัฐมนตรีคนใหม่ได้เช่นกัน ไอเดียก็สวยงาม แต่ผู้สมัครที่มีแนวโน้มจะเป็นรัฐมนตรีคนต่อไปคืออเมเลียโบน เธอเป็นผู้หญิงที่จริงจังกล้าหาญและยุติธรรม ฝัดไม่แน่ใจจริงๆว่าจะโน้มน้าวอีกฝ่ายได้ มีเสียงเคาะประตูอย่างรวดเร็วด้านนอกสำนักงาน อาเธอร์ไวส์ผู้ช่วยมือขวาของฝัดรีบเข้าไปในห้องทำงานและรายงานอย่างแทบหอบหายใจว่าท่านรัฐมนตรีสะพานบล็อกเดลถล่มบุคคลลึกลับพังสะพานบล็อกเดล ในที่สุดก็เริ่มแล้วเหรอ ร่างกายของฝัดสั่นเล็กน้อยนับตั้งแต่โวเดอมอร์ตกลับมาเขาคาดหวังมานานแล้วว่าจะมีวันนั้นแต่เขาไม่คาดคิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ คอร์เนลลี่ฝัดฉันกำลังพูดกับคุณโดยตรงตอนนี้ ในขณะนี้เสียงแหลมสูงและเย็นชาดังก้องไปทั่วผนังและพื้นพนักงานกระทรวงเวทมนต์ทั้งหมดได้ยินเสียงของโวเดอมอร์และคนที่ไม่รู้ว่าตอนนี้โวเดอมอร์ตอยู่ในกระทรวงเวทมนต์แล้ว ทิ้งความน่าซื่อใจคดของคุณทิ้งไปและยืนเคียงข้างฉัน ฉันจะให้คุณยังคงเป็นรัฐมนตรี หากคุณไม่เต็มใจที่จะยืนเคียงข้างฉัน มักเกิลจำนวนมากจะต้องตายเพราะคุณ สะพานนั้นเป็นเพียงสะพานคำเตือน ใบหน้าของฟัชซีดมากคำพูดของโวเดอมอร์ทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ท่านรัฐมนตรีคุณโอเคไหม เพอร์ซี่รีบเอื้อมมือไปช่วยฝัดที่สั่นคลอนและมองไปที่กระทรวงเวทมนต์ซึ่งกำลังตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ฉันสบายดี ฉันสบายดี ฝัดพูดอย่างอ่อนแรงตอนนี้จิตใจของเขาว่างเปล่าและเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จัดงานแถลงข่าว อมีเลียโบนเข้ามามองฟัดผู้อ่อนแอขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเตือนว่าตอนนี้จะต้องชี้แจงให้ชัดเจนทันที ใช่เรื่องนี้ต้องได้รับการชี้แจงทันที ฟัชพลยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าเวสมาแล้วโปรดรบกวนคุณด้วย ฝากไว้ก่อนเถอะครับท่านรัฐมนตรี คุณโอเคไหมโบนถาม บางทีฉันควรจะลาออกฝัดดูขมขื่นเขารู้ดีว่าเขาทำเสร็จแล้วแม้ว่าเขาจะแสดงจุดยืนทันทีมันก็คงไม่มีประโยชน์เว้นแต่เขาจะยอมจำนนต่อโวเดอมอร์แม้ว่าเขาจะยอมจำนนก็ตามไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ต่อไปได้ โบนมองไปที่ฝัดและเงียบไปชั่วครู่เธอรู้ว่าฝัดต้องการจะพูดอะไรแต่เธอไม่รู้ว่าจะทำความสะอาดสิ่งที่ฝัดทิ้งไว้ได้อย่างไร ทุกคนน่าจะได้ยินว่าเรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฟัชมาที่ห้องโถงและพูดกับพนักงานทุกคนของกระทรวงเวทมนต์ว่านับตั้งแต่ชายลึกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาฉันคาดหวังว่าวันที่เลวร้ายนี้จะมาถึงแต่ฉันจะไม่ ดังนั้นกระทรวงเวทมนต์จะไม่ยอมแพ้ต่อภัยคุกคามเช่นนี้ คำพูดของฝัดพบกับความเฉยเมยอย่างแท้จริง ท่านรัฐมนตรีมีแผนจะใช้มาตรการอะไรตอบสนองบ้าง รัฐมนตรีครับคุณจะลาออกเมื่อไหร่ ท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี ทันทีที่ทุกคนเลือกรัฐมนตรีคนต่อไปฉันจะลาออกทันทีใบหน้าของฝัดเต็มไปด้วยความขมขื่นเขารู้ว่าวันนี้เขาต้องอธิบาย โลกแห่งเวทมนต์ทั่วโลกต่างโห่ร้องการลาออกของเขามาเป็นเวลานาน หากมักเกิลจำนวนมากถูกสังหารหมู่เนื่องจากความสัมพันธ์ของเขา ฝัดไม่กล้าคิดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปบางทีเขาควรจะลาออกก่อนกำหนดและทิ้งเรื่องวุ่นวายนี้ไว้กับคนอื่น วิวัฒนาการครั้งแรก หลังจากได้รับคำมั่นสัญญาจากฝัดที่จะลาออกพนักงานของกระทรวงเวทมนต์ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกพวกเขาหวังว่ารัฐมนตรีคนใหม่จะนำพาทุกคนผ่านวิกฤตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาคิดมากเกินไป